สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับวันนี้พา สายฮานะครับมา ขุดต่อยูคาครับพี่น้องครับวันนี้ <laughs> เออโอ้สายฮาตัวนี้คิดดักนะครับว่าจะทำการยังไงวันนี้นะครับ สายฮามาสองนะครับวันนี้ไม่ธรรมดา นะครับผมหนึ่งอาจารย์แหลมหนึ่ง โอ้
มาตัวเดียวแล้วมันเหยียบ
เออเอาเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปถามที่ว่ายังไงกินข้าวกินปลาอิ่มหรือยังอ่าเป็นไงขาดของหรือเปล่าช่วงนี้ <laughs> อ่าพ่อบัตรสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
ขาดขาด สวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมหรือยังวันนี้
พร้อมเตรียมร้อยเลยเกินร้อยเลยวันนี้
เอาเกินร้อยเลยโอ้ เอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ช่วงนี้งานไก่ย่าง
งานไก่ย่าง
ได้หลับได้นอนบ้างไหมช่วงนี้
โอ้ยหลับดี
ฮะ
หลับดีไม่เกี่ยวกันงานใครงานมัน
เหรอ ได้ไปดักไหมล่ะ
ไป
ดักอีหนูไหม
ดัก
<laughs>
มีแต่มีแต่หนูดัก
เออนิสิตบอกว่าให้เป็นเหล้ายาวันอังคารด้วยนะ
เออเดี๋ยว รอมาเก็บไว้ให้ดีเลยเอาชนิด
<laughs> เออครับก็มาหมายเดิมครับพี่น้องครับหมายที่
ทีเดียวจบ อ่าโยนโยนจะแสดงจะแสดง
<laughs> ดูป้าครับ
อย่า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 
ดูป้าสีชมพูหวานแหววนะครับเพิ่งไปซื้อมาจากงานไก่ย่างเมื่อคืนนี้นะครับเออ
เออ เขาเหี่ยแล้วเขามัดเขามัดตาไปมันหลุดจากรถมอเตอร์ไซค์เขา
ครับ เออวันนี้มาอีกหนึ่งท่านครับนี่พี่ภูสวัสดีครับสวัสดีครับเออวันนี้เตรียมพร้อมนะครับปรางมาเรียบร้อยวันนี้
เลือดด่างนั่น
เจ้าอะไรนะเจ้าอินทา
หัก
ครับอินทาที่ลาดเจ้านะครับผมเอาโอเคครับ โอ้พร้อมไหมนี่พ่อ ฮะ
เตรียมพร้อมอืม
มีนกไหมล่ะนี่
มันโอ้ยังบ่ล่ะ
<laughs>
เปิดเอาเลย
นกออกเลย
เปิดแม่มัน
เอามาเดียดมาอย่างดีไม่ใช่ออกครับเรือว่านกเข้าครับ
อะไร
<laughs> พระไอ้อะไรนะไอ้หอมาอย่างดีครับแต่นกไม่ได้ไล่เข้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูหนาเลียดมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เออ โอ้เอาโอเคครับพี่น้องครับหมายเดิมครับหมายเดิมวันนี้
งูหนาเลียด
อาจารย์แหลมก็ท่านไปเจอของดีไว้ครับลบเล้าให้เพื่อนมาว่ามาหมายเดิม
งูหนา
เอา
งูหนาเลียด
โอเคครับผม
งูหนาเลียดไว้อยู่
ขออนุญาต ไปหาที่ใส่นกก่อนครับทีนี้ ก็คงจะแยกย้ายกันช่วงนี้เนาะหายหายแหละครับนู่นแหละเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยนะครับ
ถ้าอยากเจอผมมาอยู่ข้างรถ
นะ
ถ้าอยากเจอผมมาอยู่ล้อรถ
อ่าเพราะว่าไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
อยู่แถวนี้
มันอาหารอยู่ตรงนี้
อ่าอ่าโอเคครับโอเคครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับตอน บ่ายโมงครึ่งครับพี่น้องครับ โอ้โหผมมาหมายเดิมนะครับผมหมายที่ พวกเรามากันวันนั้นนี่เสียได้สามผมได้หนึ่งนะครับ ผมมาตามตัวสองกุกครับ อ่ามันเข้าเจ้าสองช่วงคอนเช้าครับ วันนี้ไม่มาเลยครับพี่น้องครับ นู่นอยู่อยู่ในดอนครับ ไม่ออกมาเลยนะครับ อ่า ก็คงต้องย้ายครับทีนี้ เพราะว่าช่วงบ่ายๆมันมันไม่ออกมาแล้วครับ อ่ามันจะมาคือมาช่วงเช้านะครับเมื่อเช้าก็ นกก็พอมีอาจจะเป็นตัวเมียครับเมื่อเช้านี่นะ ตัวเมียของตัวที่ผมได้ไปอ่ะนะครับ มาอยู่ใกล้ๆครับมันก็ ไม่เข้าไม่สู้นะครับ อ่าสุดท้ายก็นู่นนะครับขันอยู่ในป่านะครับแต่วันนี้มันลมครับอากาศลมผิดปกติครับวันนี้มันลมไม่นิ่ง นะครับผมก็เลยย้ายนะครับย้าย อ่าคิดว่าจะย้ายนะครับ เดี๋ยวรอดูครับหมายที่สอง นะครับ นะครับโอเคครับขออนุญาตย้ายนกก่อนครับพี่น้องครับ ครับเจ้าสองคูเป็นยกที่สามแล้วครับ ผมไม่มั่นใจนะ อืมแต่ว่า เนี่ยครับตัวเมีย ตัวเมียอยู่ต้นกระถินครับ เจ้าสองอยู่ต้นนี้ครับ เป็นตัวเสียงเล็กครับ เป็นตัวเสียงเล็กที่โอ้โหอยากได้ครับตัวตัวนี้นะเพราะมันมีอ่างครับ มีคูอ่างตอนคูอยู่ข้างนอก นะ เมื่อกี้คูอีกแล้วคูยกที่สามแล้วครับ หรือยังไง เอ๊ เฮ้ย ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงครับ น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าครับอยู่ต้นกระถินนะ เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงพะเนียดครับ ประเด็นมันนะ เอาไปดูหน่อยครับ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆเองนะครับ แต่มันก็ไม่เถียงนกนะครับตั้งนานแล้วครับ ตั้ง หลายนาทีแล้วครับ หรือยังไง อู้นะครับตัวเมียไปแล้ว ตัวเมียอยู่ ข้างนอกไปแล้ว โอ้ย กดดันมากครับพี่น้องครับ เหยียบแล้วใช่ไหม โอ้ยเหยียบแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยได้จนได้ครับตัวนี้ ฮะ เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เอ้ยมีอ่างด้วยครับนกตัวนี้ ฮะ ผมปล่อยให้คูสามโยกครับ เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย เสียงเล็กหนึ่งปลูกของหองเลยครับ ตัวนี้ เอา ลงมาดูครับ ยอดครับตัวนี้ มันเข้าแบบบินเข้าเลยครับเข้าร่วมเลยอะนะครับเพราะว่ามันมีนก เสียงใหญ่ๆมาคูรอบแรกครับ พอเห็นพระเนียดแล้วบินออกนะครับ เออ เรียบร้อยแล้วครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัว ซะแล้ว ขึ้นยากยากครับคอนนี้ ลงยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย อย่าหลุดอีกนะ ตัวนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ ได้ฟังมันนะครับตัวนี้ จนรู้ที่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ขึ้นก็ขึ้นยากลงก็ลงยากครับพี่น้องครับ เออเกี่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวครับ ติดกิ่งเนี่ยครับไม่กล้าเอาออกเพราะว่า เอาออกมันจะ นั่นจนเกินไปครับนกป่าสงสัย อ๋อ เอา โอ้ย เสียวครับยิ่งมีประวัติอยู่ โอ้ ผมก็ยัดขึ้นไปยังไงไม่รู้เหมือนกัน ตอนเอาลงแล้วลงยาก เอา เสียงเล็กครับตัวนี้ ทำนกต่อครับ อ่างประมาณสองสามคำนะครับ อ๋อ เออ ช้อนในครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ นก น่าจะได้ยินเสียงตอนคูครับ อุ้ยตัวนี้สวยครับพี่น้องครับ กุกหนึ่งอ่างครับสองสามคำ ลงมาดูตัวครับ โอ้ ครับมาดูตัวครับอู้สวยครับดูครับ ลาย เม็ดคอหนาๆเลยครับพี่น้องครับ อืม ครับ สวยกว่าตัวที่แล้วอีกครับตัวที่ผมได้อะ ฮะ นั่นนะครับตัวนี้ดู อ๋อ ครับ ผ่านแล้วครับวันนี้เจ้าสอง นึกว่าจะไม่ได้ครับ <laughs> ตัวแรกเข้ามันเป็นเสียง เสียงแบบไม่ส่งครับบ้านผมจะเรียกว่าเสียงหมูบ ตัวนั้นเข้าไปเห็นพระเนียดบินขึ้นยอดเลยครับแล้วออกไป นะครับตัวนี้ เข้ามานะครับ โอเคครับออกมาดูตัวครับ ครับก็มาดูนะครับตัวตนครับผม นี่อุ้ยลายครับ สุดๆเลย นะครับเป็นนกหนึ่งกุกครับ คือมันคูอ่างอ่ะมันคูอยู่ข้างนอกครับพี่น้องครับ ผมได้ยินอยู่ครับเนี่ยมันอ่างใส่กับนกป่า อ่างสองถึงสาม นะครับมันอัดกันล้านะครับเข้าไปข้างในมันไม่อ่างให้ฟัง นะครับอ่าเสียงเล็ก เสียงดีครับนกตัวนี้นะ ไม่มีของดีอะไรครับ อ่า เก็บครับตัวนี้ รับรองครับใส่กรงสวยครับ อ่างสามคำดูครับสนับปีก อ่า โอเคครับผมเจ้าสองครับ อันนี้ทำได้ครับช่วงเย็นๆอีกเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ ต้นที่ผมใส่ครับได้ตัวที่แล้ว นะครับต้นนั้นเลยนะครับคอนคำที่บินเหยียบนะครับ คูแล้วครับพี่น้องครับ คูเมื่อคืนนี่วันที่หกนะครับ ผมตัดคลิปอยู่แล้วมันคูครับมันอ่า ได้ยินเสียงนกที่อยู่ในคลิปอะครับเสียงเจ้าหลิวภูพานครับเมื่อคืนนี่คูขึ้นเลยครับ อ่าตัวที่เนี่ยตัวนี้ผมก็เลยไปใส่อยู่ข้างในเนี่ยป่ายูคานะครับ อ้าวโอเคครับผม บ่อที่ถือว่าขึ้นเร็วมากๆครับผมอดไม่ได้ผมต้องมาหมายนี้เลย นะครับผมขึ้นเร็วมากนะครับ มาแล้วครับผมได้เวลานกลงแล้วนะครับ
ก็จะไปเสียแมวสิบ่ผ่าพันนกกับน้ำหากับพ่อ
<laughs> อาจารย์ใหญ่ผมเห็นว่าผ้าหายนะครับผ้าคลุมนกหายอันนึงนะครับเห็นแต่ อาจารย์แหลมนะครับถือมาให้นะครับ
รถกินแม่หมาน้ำแม่น้ำหากับพ่ออยู่
<laughs> ผ้าหายครับขาดทุนนะครับนกก็ไม่ได้ขาดทุนด้วย
อืม
นะครับ เอาเป็นไงอาจารย์แหลมวันนี้
บ่มีหยัง
เข้าไหม
บ่
มาตามโอ้นกอ่างถือว่าเยอะอยู่ครับอยู่ที่เนี่ย
แต่ว่า เขาแต่บักอันนั้นเขาแต่เร็ว
โอ้มีเออได้ยินเขาว่ามีหลิวตันด้วยไหมอาจารย์
เร็ว แม่น
โอ้ มัน
เขาเขาแล้วไปเฮ็ดพะเนียดเสด็จออกเลย
โอ้ครับ
พอมันโดดลงไปซักใส่พะเนียดบ่แม่น
ครับ บินออกเลย
เออ เออมึงบ่เข้ามึงก็บ่ต้องเหยียบหรอก
ครับ วันนั้นได้ยินไหมหลิวตันเสียงใหญ่
บ่
เออ
มาเสีย
มันเฉลยมาเรื่อยเนาะมาเยอะนี่อย่างเช่นตัวที่ผมได้วันนี้ก็
มา
อ่าคูอ่างถึงสามคำแหละแต่ว่าส่วนมากจะเป็น
คำเดียว
คำเดียว
มีคำเดียว
นะใช่ไหมพ่อได้ยินเนาะอ่า
มันใช่กับนั้นแล้วมันใช่กับยังไงแล้ว
ครับแต่ว่า
เอามันมันจำเลย
ครับนี่พ่อบัตรได้ยินนะมันมีอ่างนะครับ
ใช่ละ
ส่วนมากผมจะได้ยินคำเดียวนะพ่อบัตร
เออมาคำเดียวแล้วก็ว่ามันมีส่วนมันมี
ครับมันมีถึงสามครับนกนะนี่ผมก็ว่าอยู่ผมจึงได้ถามอาจารย์ว่าใช่ตัวอ่างตัวนี้ไหม
บ่บ่ตัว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 นั้นมันจะเป็นอ่างอ่างตลอดเลยอ่างอ่าง
อ๋อหมายถึงว่าอ่างเยอะๆเลยใช่ไหม
อ่างสามคำติดต่อกันเลยตัวนั้น
อ่า
คำเดียวแล้วก็เราจะมีอยู่นี่มึง
มันจะเป็นอ่างติดต่อกันเลยสามคำแล้วมันก็ว่าคู่ธรรมดาแล้วก็มาอ่างมาอ่างมาอ่างอีกว่าคู่ธรรมดา
อืม
ติดต่อกันนกตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามอาจารย์อย่างที่ว่าผ้านี่หายไปไหนครับพี่น้องครับ <laughs> ขาดทุนนะวันนี้
โอ้ยไฟจุดหาตัวละ
เอาพ่อบัตรเป็นไงพ่อผ้าหาย
ผ้าหายนี่เราจะผ้าเดียวคุมมัน
<laughs> ได้ยินอยู่แล้วตัวที่ผมได้พ่อบัตรอ่างอ่างคำหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่าคำแรก
ครับอ่างคำแรกครับ แต่ว่าผมได้ยินตอนตอนที่มันอยู่ป่าที่มันมันอัดกับนกเจ้าเสียงใหญ่อะพ่อบัตร
โอ้ กูจะนึกถึงแมน
อ่างถึงสามครับอ่า
อ๋อพาคุ้มไปบ้านแล้ว
แต่ส่วนมากจะเป็นจะมีแค่หนึ่งเยอะโอ้ลงทุนเลยนะครับวันนี้ ผ้าก็หายผ้าสีชมพูไว้ล่ะ
อืมไอ้ผมพูดจะมาตกแมวสิของเสียวทำหาไว้
<laughs> ไอ้ล่ะโอ้ยังอยู่อยู่
บ่ ไอ้ผ่าบักไล่นะ
อ่ะ อ๋อเอา
สามเทียแล้วจะผ่าพื้นน้ำหาย
ดูตัวให้หน่อยพ่อ
โอ้เห็นแล้วดูแล้วเหมือนเดิมละ
ฮะ
เหมือนเหมือนกันเลยตัวนั้นแหละ
เป็นไงกับตัวไหน
ตัวยกไปก่อนนั่น
<laughs> อ่าเป็นไงนกตัวที่พ่อแบ่งนิสิตไปเข้าท่าไหม
ก็ก็ดีดีก็
นิ่งไหม
นิ่งนิ่งนิ่ง
เข้าท่าเหมือนเรือไหมพ่อ
อืม
โอ้เข้าท่าเหมือนเรือเนาะ เออ
ถ้าไม่นิ่งก็เจ็บละเพราะแมวที่บ้านเยอะ
<laughs> ป้าก็หายวันนี้
ผ้าก็หาย
ขาดทุนเนาะ
โอ้ยขาด
เออ
ได้กำไร
ได้กำไรอย่างเดียว
ว่าคือเราไม่สาวทุกแม่แล้วไปไม่ลงมาล้มกันก็ลกว่า
เออเห็นว่านกโดดร่มแล้วพ่อ
ร่มอีกแล้ว ถึงสั้นออกไปแล้วแม่หัน
<laughs> ตัวไหนโดดร่มตัวล่าสุดหรือตัวแรก
ล่าสุด
ตัวล่าสุดยังไงเท้าหักเหรอ
เจ้ามันหลุดออกจากกันไง
เท้าหลุดออกจากกัน
เออแล้วมันเอาขึ้นไปแล้วมันอันข้างบนก็หลุดไปอีก
แล้วยังไงทีนี้ร่วงลงมาเลย
ไม่รู้แล้วขึ้นเลยอ่ะ
โอ้เอาขึ้น
เขย่าเขย่าแล้วลงมา
<laughs> สายงาผมนะครับ
เอาเอาอย่างเดียวสอน
เอา ครับวันนี้ก็
ตอน ใจหายยังอารมณ์เสียยังกันนั่นยังขึ้นเอาอยู่นี่แม่
เอ่อหนึ่งแต้มนะครับวันนี้สรุปก็
มาแม่เลย
พอมีแต้มอยู่ครับผม เดี๋ยวยังไงก็มีอีกหลายตัวนอกจากแหลมเนาะที่เสียงดีๆอ่าเนาะพ่อเนาะ
โอ้เราเสียงดีหลายตัวกำลังมา ฟังไปได้หลายใจผมได้ครับเรื่องกันเรา
อ่า
ก็มองพุ่นมองโน่นมองใต้พุ่นมองเสียหน้าพุ่น
ยิ่งเยอะใช่ไหมพ่อ
ผมก็ได้ตัวนึงนี่แหละ
คำมาแตกวุ่นวุ่นมันนกมาคันเดียวเนาะ
ครับ
อยู่คู่สาเห็นว่าคู่สา
นั่นแหละ
เออคู่สาเลยเห็นอยู่
นกมันมาค่ำครับช่วงนี้ไอ้บ่อเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งแล้ว
คู่สาจะมันใส่ตัวแล้วใส่ตัวใส่ยุคก่อก่อไผ่ไหม
ครับ
คู่สา คู่สาบอกกัน
ลูกแรก
ที่มันยางไปรอ
เออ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 
มันใช้อย่างเรากีตาร์เลยตัวนึง
เออ <laughs> โอ้ผ้าคลุมสวยนะวันนี้นะพ่อ
อืม เราอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ อันนี้มีเลยมันบ่ก็บ่บ่ใส่ก็ได้เด้อนี่
อันนี้มีเนาะ เอาเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคย
เอา เอาแจกมันก็ย่างไปเนาะแล้วไปใส่นั่นก็ไปใส่นั่นแล้วก็ว่ามันปลดลงนั่น
เอา เอาให้แกบ่นก่อนครับ
เป็นน้ำหาอย่างนี้เป็นใส่ตัวนั้นก็ไม่บ่เห็นมันไปใส่ให้เงินผ่าหัวจะแตก
อืมบ่นเสร็จหรือยังพ่อ
โอ้หาแล้วก็ผ่ากูบ่ ว่าป่าป่า
เอาผมก็ไว้วันนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับสำหรับผมสองวันก็
วันนึง
ผ่านอยู่ครับได้วันหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับก็ไว้ประมาณนี้ครับพ่อบัตร
เออไปก่อนไปก่อนลูก
ไปก่อนครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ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 ไปเจองานมีไก่ย่าง
เอาสวัสดี สวยๆหน่อยสิ
เจอไปเจอกันในงานไก่ย่างนะครับ
อ่า
วันนี้
ไก่ย่างหรือหรือหรือย่างไก่
ย่างไก่
<laughs> เอาแต่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าอย่าอย่าเมาคนเดียวล่ะ อย่าเมาคนเดียวล่ะรอเพื่อนน้อย
เห็นมาเลยวะ
ก็บ่เอาดอกเว้ยตุ่มใส่ดอก
เอ้ย เอ้ย